ดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้พิกุลมีหลักร้อยมาฝากเพื่อนๆ3สูตรนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่1กันก่อนนะคะ สูตรที่1เข้ามาแล้ว9งวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่10นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ งวดแรกนะคะ7นะคะกับ3ได้0 3 4 6หลักร้อยของเราเข้า6นะคะเพื่อนๆออก6 8 7งวดต่อมานะคะ7กับ1นะคะได้8 1 2 4ออก2 2 7นะคะหลักร้อยของเราเข้า2งวดต่อมานะคะ3กับ6นะคะก็จะได้9 2 3 5ออก3 8 8หลักร้อยของเราเข้า3นะคะ นี้เรามาดูงวดต่อมานะคะเพื่อนๆ8กับ5นะคะเป็น3 6 7 9ออก309หลักร้อยของเราเข้า3นะคะ งวดต่อมานะคะ7กับ6นะคะก็จะได้3 6 7 9ออก3 5 2หลักร้อยของเราเข้า3นะคะ งวดต่อมานะคะ4กับ5นะคะเป็น9 2 3 5ออก3 9 2หลักร้อยของเราเข้า3นะคะมา2กับ9ด้วยนะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะงวดต่อมา4กับ4นะคะก็จะเป็น8 1 2 4ออก2 4 6หลักร้อยของเราเข้า2นะคะ งวดต่อมานะคะ4บวก5นะคะก็จะเป็น9 2 3 5ออก3 2 4หลักร้อยของเราเข้า3นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาคำนวณ2งวดสุดท้ายกันนะคะเพื่อนๆ และเรามาลุ้นกันนะคะว่ามันจะเดินต่อนะคะเพื่อนๆสูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ หลัก หน่วยบนนะคะ3ครั้งนะคะ ได้2บวกด้วย หลัก10นะคะหน้าครั้งที่1นะคะ9นะคะ2ครั้ง9บวก9เป็น8นะคะ บวกด้วยหลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่2นะคะ ก็คือ1นะคะเพื่อนๆ1แล้วก็บวก4คงที่นะคะ ก็จะได้0กับ5ก็จะได้5นะคะ สูตรนี้นะคะบวก1บวก3บวก1แล้วก็บวก2นะคะ บวก1บวก3ก่อนนะคะเพื่อนๆบวก3บวก1แล้วก็บวก2นะคะ บวก3บวก1แล้วก็บวก2นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้5นะคะ5บวก3เป็น8นะคะ บวก1เป็น9แล้วก็บวก2เป็น1นะคะก็จะได้5 8 9 1นะคะเพื่อนๆ5 8 9 1ออก8 5 2นะคะหลักร้อยของเราเข้า8นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ3ครั้งนะคะ2บวกกัน3ครั้งได้6นะคะเพื่อนๆหลัก10หน้าครั้งที่2ครั้งที่1นะคะ10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะคะ2บวก2เป็น4บวกร้อยนะคะหน้าครั้งที่2 1นะคะแล้วก็บวก4คงที่ ก็จะได้0กับ5นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ตัวเดิมนะคะ5 8 9 1เอาล่ะทีนี้เราได้สูตรที่1กันแล้วนะคะเรามาต่อสูตรที่2กันนะคะ หลักร้อยสูตรที่2นะคะเพื่อนๆเข้ามาแล้ว9งวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่10นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ6กับ2เป็น8นะคะ5กับ9เป็น4 2กับ2เป็น4 8กับ8เป็น6ได้680นะคะเพื่อนๆออก687หลักร้อยของเราเข้า6นะคะ งวดต่อมานะคะ4 2 4ก็ได้0 2 4นะคะเพื่อนๆออก2 2 7หลักร้อยของเราเข้า2งวดต่อมานะคะ7 3แล้วก็9นะคะก็จะได้9 1 3ออก3 8 8หลักร้อยของเราเข้า3นะคะ งวดต่อมานะคะ4บวก5บวก0ก็จะเป็น9 1 3นะคะออก3 0 9หลักร้อยของเราเข้า3นะคะ งวดต่อมานะคะ7บวก5บวก9นะคะได้1 3 5 1 3 5ออก3 5 2นะคะหลักร้อยของเราเข้า3งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ5 0 6ก็จะได้1 3 5นะคะเพื่อนๆออก3 9 2หลักร้อยเข้า3นะคะ งวดต่อมานะคะ5 0 5ก็จะได้0 2 4ออก2 4 6หลักร้อยของเราเข้า2นะคะ สูตรนี้มีน้อยตัวนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้เรามาดูนะคะงวดต่อมานะคะ5 1แล้วก็5ก็จะได้1 3 5ออก3 2 4หลักร้อยของเราเข้า3นะคะทีนี้เราจะมาดูสูตรกันนะคะ2งวดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆสูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ เรามาดูงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ใช้หลัก10บนนะคะ2บวกด้วยหน่วยล่างนะคะ6 บวกด้วยหลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่ 1 9 บวกด้วย หลักหน่วยกับหลัก10นะคะหน้าครั้งที่ 2 7 กับ 1 เป็น 8 บวกด้วย หลัก หน่วยกับหลักร้อยนะคะท้ายครั้งที่2นะคะ3บวก6เป็น9นะคะแล้วก็บวก2คงที่2กับ6เป็น8 9กับ8เป็น7 9กับ2เป็น1ก็จะได้6นะคะเพื่อนๆ6บวก2เป็น8บวก2เป็น0อันนี้บวกทีละ2นะคะเพื่อนๆบวก2แล้วก็บวก2นะคะจะได้680ออก852นะคะ เข้า8เอาละทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ หลัก10บนนะคะ5หน่วยล่างนะคะ0หลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่1 5หลัก10กับหลักหน่วยนะคะ หน้าครั้งที่2นะคะ4กับ2เป็น6หลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะท้ายครั้งที่2 5บวก2เป็น7นะคะแล้วก็บวก2คงที่ ได้5นะคะ5กับ6เป็น1 7กับ2เป็น9ได้5นะคะเพื่อนๆได้5 5บวก2เป็น7บวก1เป็น9ได้5 7 9นะคะเป็นสูตรที่2นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาต่อสูตรที่3กันนะคะ หลักร้อยสูตรที่3นะคะเข้ามาแล้ว6งวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่7เข้ามาน้อยงวดนะคะเพื่อนๆแต่ก็เดินดีนะคะเอาละทีนี้เรามาดูกันนะคะ4 9แล้วก็6นะคะได้9023ออก309นะคะหลักร้อยเข้า3งวดต่อมานะคะ6 0 6เป็น2 3 5 6ออก3 5 2นะคะหลักร้อยเข้า3นะคะ งวดต่อมานะคะ4 3แล้วก็6ก็ได้3 4 6 7ออก3 9 2นะคะหลักร้อยเข้า3งวดต่อมานะคะ7 9 6 9กับ7เป็น6 6กับ6เป็น2 3 5 6นะคะออก2 4 6หลักร้อยของเราเข้า2นะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะ4กับ9เป็น3นะคะเป็น3แล้วก็เป็น6ก็จะได้2 3 5 6ออก3 2 4หลักร้อยเข้า3นะคะเพื่อนๆทีนี้เราจะมาคำนวณกันนะคะใน2งวดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆสูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้หลัก แสน ใช้หลักหมื่นหลักพันแล้วก็หลักร้อยนะคะรวมบวกกันนะคะก็จะได้4บวก5บวก3บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะคะ6แล้วก็บวก6คงที่นะคะเพื่อนๆ4กับ5เป็น9 3กับ6ก็9แล้วก็6นะคะ9กับ9เป็น8 8กับ6เป็น4นะคะเพื่อนๆ4สูตรนี้นะคะก็จะคือบวก1บวก2 แล้วก็บวก1นะคะ ก็จะได้4 5 7 8 4 5 7 8นะคะออก8 5 2นะคะหลักร้อยเข้า8นะคะเพื่อนๆเอาแล้วทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ หลักหมื่นหลักพันแล้วก็หลักร้อยนะคะ1บวก1บวก8นะคะบวกหน่วยล่างนะคะ0แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะคะ ก็ได้2นะคะ8กับ0เป็น8นะคะ6ก็จะได้6นะคะเพื่อนๆ6บวก1เป็น7บวก2นะคะเป็น9แล้วก็บวก1เป็น0สูตรที่3ก็จะได้6 7 9 0นะคะ เป็นสูตรที่3เรามาดูตัวชนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะสูตรที่1นะคะ5 8 9 1สูตรที่2นะคะสูตรที่2 5 7 9สูตรที่3นะคะสูตรที่3 6 7 9 0เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ5มีแค่2สูตรนะคะ8มีสูตรเดียว9มี3สูตร ชนกันที่9นะคะ3สูตร แต่พี่กุลจะลองไว้นะคะ2สูตรนะคะเพื่อนๆ2สูตรนะคะก็จะชนกันที่5ชนกันที่7เราก็จะได้หลักร้อยนะคะพี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆหลักร้อยนะคะ เป็นเลขคี่นะคะ9รอง5กับ7นะคะเพื่อนๆงวดวันที่16นะคะ พี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆขอบพระคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ